จะทำวิธีวิธีให้ดูนะครับ ต้มปลาฮะสูตรง่ายๆซื้อปลามาต้มนะครับปลานิล เสร็จแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ใส่ผักแล้วครับ ใส่ผักนะครับ ใบกะเพรากับ ผักชีไปเรื่อยจ้า เสร็จแล้วครับผมต้มปลากันเพื่อนพี่สดร้อนๆจ้ะ ปลานิล แล้วจ้าไปกัน ต้มปลาสุกแล้วจ้าสูตรบ้านๆเรา ใส่ใบกะเพราหอมฉุยนะครับต้มปลานิล สดน้ำร้อนๆจ้ะใส่เห็ดด้วยนะครับ มีตำแตงขาดไม่ค่อยได้นะฮะส้มตำตำแตงอะไรอย่างนี้ หมูปิ้งจ้า ข้าวกล้องนะครับ ข้าวกล้องร้อนๆ ต้มปลาเดี๋ยวนี้เราแช่ตู้ไว้ก่อนนะมาโชว์ก่อนนะครับ ส้มโอฮะหลังอาหาร หวานอร่อยเลยครับส้มโอ ต้มปลา ต้มปลาเรามากินนะครับเข้มข้นเข้มข้นหน่อย หอมชุยจ้ะ หมูปิ้ง ตำแตงแซ่บๆเลยมาเด้อเพื่อนๆพี่ๆส้มโอก็น่าทานมากนะครับเดี๋ยวแช่เย็นๆไปก่อน มาจ้าเติมพลังกัน แซ่บๆเลยเติมพลังแล้วสู้ต่อจ้ะสู้ไปด้วยกันเพื่อนๆพี่ๆมาแล้วจ้า ขอตัว แซ่บๆก่อนเด้อเพื่อนพี่